ไปกันเลยสิวะ
หากพวกเรานั้นเป็นขยะจึงต้องสืบพันธุ์
แปะแปะ
มันไม่ตายมันไม่ตาย
อย่ามาดัดจริตอย่ามาไร้เดียงสาฟังดีดี
ขาไม่ห้าไม่ห้า ไม่นะขยะ มันไม่ตายมันไม่ตาย
ดอกไม้อะไร
ดอกทองแม่มึงไงเป็นกะหรี่
โอ๊ยด้วยด้วยป้าป้า
ลูกเลยเหี้ย
รายต่อไปแกนั่นแหละโจทาโร่ไอ้หนังหมา ดิโอโฮโฮจะเข้ามาอย่างนั้นเหรอไม่หนีแต่เข้ามาใกล้ดิโอคนนี้อย่างนั้นน่ะเหรอถ้าไม่เข้าไปใกล้ฉันก็อัดแกไม่ได้นะสิ โฮโฮ ถ้างั้นก็เข้ามาใกล้ให้พอใจเลย
ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>
Run.
Sing, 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 sing. Sing, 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 sing.
อูกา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 
Destroyed a tower. An ally has been defeated. My path is paved full blood. All enemy towers down. All super minions will be deployed.
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
Sing.
เอ๊ะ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 
Sing.
ไม่ได้แดกกูหรอก
An enemy has been defeated.
บึ้มห้องตาย